โอ้ยโชคร้ายจริงเลยอ่ะ วันนี้มันน่าจะเป็นวันที่ดีแท้เลย
นี่มันไม่ใช่เหลือไว้แค่ให้เมียโง่เง่าของลูกเท่านั้นนะ
โอ้แม่ ผมถามแม่จริงๆนะครับ แม่จะยอมให้พี่สาวผมเนี่ย ไปแต่งงานกับไอ้สว่าแบบนั้นนะนะ
แต่ถ้าไล่อินทัศน์ออกไปแล้วอะแล้วเรื่องเงินสินสอดแต่งงานของลูกจะทำยังไง
นี่ไงแม่ พี่แคนดี้ไง ด้วยรูปร่างหน้าตาของพี่สาวผมแล้วเนี่ย ยังไงคนที่อยากจะเข้ามาจีบอะมันก็มีอยู่ทมเทไป ไม่ต้องไปสนใจไอ้สวาอินทัศน์มันหรอก
หนูมีวิธีค่ะแม่ ก็อินทัศน์อะเขาซื้อเรือนหอแต่งงานให้หนูหลังหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
อืม
แล้วในโฉนดเนี่ย ก็เป็นชื่อหนูด้วย
อินทัศน์นะอินทัศน์นึกไม่ถึงเลยว่านายยังมีประโยชน์อยู่บ้าง เรื่องเงินหอของลูกเนี่ย ไม่ต้องกังวลแล้วนะ
จริงด้วย